สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สบายกันดีอยู่หรือเปล่าคะ แม่ก้อยหวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีสำหรับเพื่อนๆ แล้วก็ใครหลายๆคนนะคะ แม่ก้อยหายไปอยู่ประมาณ 5-6 เดือนได้ค่ะ เนื่องจากต้องไปปรับตัวปรับใจในเรื่องของทั้งการทำงาน การดูแลลูก การ work from home แล้วก็การป้องกันโควิด ไม่สามารถที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมาได้ เพราะว่ามัน create อะไรออกมาไม่ได้เลย คือกระจิตกระใจความรู้สึก มันค่อนข้างที่จะถดถอย แต่ณวันนี้ค่ะ แม่ก้อยดีขึ้นมาเยอะมากแล้ว ใจอยากจะมาคุยมาเจอกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะสำหรับในคลิปนี้นะคะ แม่ก้อยมีเรื่องอยากจะมาเล่าก็คือเป็นเรื่องของเพื่อนแม่ก้อย สมัยที่ยังเรียนหนังสือกันอยู่ในชั้นระดับปริญญาตรีพอเราเรียนกันจบกันแล้วใช่ไหมคะ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันออกไปไม่ได้เจอกัน วันหนึ่งมาเจอกันเราก็มาเล่าว่าในชีวิตที่ผ่านมาเราเจออะไรกันมาบ้าง ทำให้แม่ก้อยได้รู้ว่าเพื่อนของแม่ก้อยคนนี้ค่อนข้างที่จะผ่านศึกในเรื่องของการมีลูกมาไม่แพ้กับตัวของแม่ก้อยเลย เพื่อนของแม่ก้อยก็ได้แต่งงานกับสามีเป็นที่เรียบร้อยละ ทีนี้สามีเป็นผู้ที่รับราชการ ความเจริญก้าวหน้าของสามีอะค่ะ ก็เลยส่งผลทำให้ถูกส่งไปประจำอยู่ที่ต่างประเทศ ยังไม่เคยไปตรวจสุขภาพในเรื่องของการที่จะเตรียมตัวในการตั้งครรภ์หรือการมีลูก แต่ในจังหวะที่คุณสามีอยู่ที่ต่างประเทศอะค่ะ ก็ไม่รู้เลยว่าตนเองอะเริ่มที่จะตั้งท้องแล้ว พอรู้ตัวแล้วว่าเริ่มที่จะตั้งท้องก็เลยรีบไปฝากท้องไปฝากครรภ์ ตอนที่ไปฝากท้องอะค่ะ คุณหมอท่านก็รับฝากท้องแล้วก็ตรวจตามขั้นตอนต่างๆของการฝากครรภ์ หนึ่งในนั้นก็คือการตรวจเลือดการซักประวัติเป็นพาหะธาลัสซีเมีย เอาละสิ พอมาเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะต้องมีจุดลุ้นกันอยู่ว่า อ้าวแล้วคุณสามีล่ะ เป็นพาหะธาลัสซีเมียด้วยหรือไม่ ถ้าหากว่าเป็นก็ต้องมาลุ้นกันอีกว่าลูกในท้องเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็ปรึกษากับคุณหมอ สิ่งที่จะต้องทำก็คือต้องรอให้คุณสามีเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะมาตรวจเลือดว่าคุณสามีเนี่ยเป็นพาหะธาลัสซีเมียหรือไม่ ผลปรากฏว่าฟ้าไม่เป็นใจค่ะ ผลเลือดออกมาก็คือคุณสามีเป็นพาหะธาลัสซีเมียด้วยเช่นเดียวกัน เอาละสิคราวนี้ก็งานงอกละ จะบอกว่าหวยก็มาออก ที่ลูกของเพื่อนแม่ก้อยจริงๆค่ะ ก็คือเด็กเป็นธาลัสซีเมีย สุดท้ายแล้วเพื่อนของแม่ก้อยก็ต้องตัดสินใจยุติการตั้งครรภ์นะคะ ตามคำแนะนำของคุณหมอ ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่จะสะเทือนใจสำหรับครอบครัวของเขาพอสมควร แต่ณปัจจุบันนี้ค่ะ เพื่อนของแม่ก้อยก็มีลูกที่สมบูรณ์และก็แข็งแรงมากๆเลย ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ หล่อด้วย ฉะนั้นความโชคร้ายมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดเวลานะคะ โอกาสก็ยังมีเป็นของเราด้วย วันนี้นะคะ แม่ก้อยก็มีภาพที่แม่ก้อยวาดเอาไว้นะคะ ว่าโอกาสที่ คู่สมรสอะค่ะ จะมีลูกที่เป็นธาลัสซีเมียจะมีโอกาสอย่างไรแบบไหนบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ จากภาพชาร์ตที่เห็นกันนี้นะคะ จะมีคนนะคะเป็นคู่สมรสกันนะคะ ก็จะมีสีเขียวครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นสีส้มอีกครึ่งหนึ่งนั่นก็คือผู้ที่เป็นพาหะธาลัสซีเมีย ส่วนคนที่เป็นสีเขียวทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ก็คือเป็นบุคคลปกตินะคะ ตามตัวอย่างนี้ก็คือจะให้แม่ปกติ และส่วนพ่อก็คือจะเป็นพาหะธาลัสซีเมียค่ะ ดังนั้นโอกาสที่จะมีลูกนะคะ ก็คือว่าจะมีลูกที่เป็นปกติเหมือนกับแม่ และมีลูกที่จะเป็นพาหะธาลัสซีเมียเหมือนกับพ่อได้ค่ะ ก็คือสีส้มครึ่งหนึ่งแล้วก็สีเขียวครึ่งหนึ่งนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ดังนั้นนะคะ คู่สมรสที่มีคนหนึงเป็นพาหะธาลัสซีเมีย ส่วนอีกคนหนึงเป็นคนที่ปกตินะคะ ก็จะมีความโชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าจะไม่มีลูกที่เป็นโรคธาลัสซีเมียนะคะ มากสุดก็คือจะเป็นพาหะนะคะ ตามภาพที่วงกลมเอาไว้นี้นะคะ ลูกที่เกิดมาปกติจะมีโอกาสอยู่ 50% และลูกที่เกิดมาเป็นพาหะธาลัสซีเมียจะมีโอกาสอยู่ 50% ค่ะ ถ้ามองโดยภาพรวมก็คือ 50 บวก 50 ก็คือ 100% นะคะ นั่นก็หมายความว่าโอกาสใน 100% ใน 1 ท้องที่แม่จะคลอดลูกออกมา ก็จะมีโอกาสที่เป็นปกติ 50% และพาหะธาลัสซีเมีย 50% ค่ะ ในภาพถัดมานะคะจะเป็นคู่สมรสที่เป็นพาหะธาลัสซีเมียทั้งคู่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นภาพคนนะคะที่มีครึ่งหนึ่งเป็นสีเขียวและอีกครึ่งหนึ่งเป็นสีส้มค่ะ ดังนั้นลูกที่เกิดมานะคะ จะมีโอกาสที่จะเป็นเด็กปกติโดยทั้งหมดเลยก็ได้ หรือว่าจะเป็นเด็กที่มีพาหะธาลัสซีเมียก็ได้ หรือว่าจะเป็นเด็กที่เกิดมาแล้วเป็นโรคธาลัสซีเมียก็มีโอกาสเช่นเดียวกันค่ะ ตามภาพจะเห็นว่าเด็กที่เกิดมาแล้วเป็นโรคนะคะ ก็คือจะเป็นเด็กที่เป็นตัวสีส้มโดยทั้งหมดเลยค่ะ สำหรับเด็กที่เกิดมาเป็นปกตินะคะ จะมีโอกาสอยู่ 25% ค่ะ เด็กที่เกิดมาแล้วเป็นพาหะธาลัสซีเมียนะคะ จะมีโอกาสอยู่ 50% และเด็กที่เกิดมาแล้วเป็นโรคธาลัสซีเมียจะมีโอกาสอยู่ 25% ค่ะ ถ้าเราดูตามภาพนี้นะคะ ในเปอร์เซ็นต์ 25 บวก 50 บวก 25 จะได้เท่ากับ 100% ค่ะ แปลว่าใน 1 การตั้งท้องของคุณแม่นะคะ จะมีโอกาสที่ลูกเกิดมาแล้วเป็นธาลัสซีเมียอยู่ 25% ถ้าเทียบดูแล้วก็เปรียบเสมือนเป็น 1 ต่อ 4 อะค่ะ ตามภาพนี้นะคะจะเป็นคู่สมรสที่ 1 คนเป็นโรคธาลัสซีเมีย และอีก 1 คนเป็นพาหะธาลัสซีเมียค่ะ ถ้าหากว่าคู่สมรสคู่นี้มีลูกนะคะ จะไม่มีโอกาสที่ลูกเป็นเด็กปกติได้เลย แต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่ที่ว่ามีโอกาสที่ลูกเป็นเพียงแค่พาหะธาลัสซีเมีย แต่ก็ยังมีโอกาสที่ลูกจะเป็นโรคธาลัสซีเมียด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เรามาดูเปอร์เซ็นต์นะคะว่าเปอร์เซ็นต์ของการเป็นพาหะและเป็นโรคจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่วงกลมเอาไว้นะคะก็คือว่าเด็กที่เกิดมาแล้วมีโอกาสเป็นพาหะก็คือ 50% ส่วนในช่องสี่เหลี่ยมเด็กที่เกิดมาแล้วมีโอกาสเป็นโรคธาลัสซีเมียจะมีอยู่ 50% ค่ะ สำหรับในคู่สมรสตามภาพนี้นะคะ การตั้งครรภ์ในแต่ละครั้งของคุณแม่นะคะ จะมีโอกาส 50-50 เลยนะคะ ที่ลูกจะเป็นโรคธาลัสซีเมียค่ะ สำหรับภาพนี้นะคะ จะเป็นภาพตัวอย่างที่คู่สมรสมีอยู่1คนเป็นโรคธาลัสซีเมีย ส่วนอีก1คนเป็นบุคคลปกตินะคะ เมื่อมีลูกนะคะ ลูกทุกคนที่เกิดขึ้นจะเป็นพาหะธาลัสซีเมียทุกคนเลยค่ะ นั่นก็คือ 100% เลยนะคะ จากภาพนี้นะคะก็คือคู่สมรสทั้งคู่เป็นโรคธาลัสซีเมียค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคู่สมรสที่เป็นโรคธาลัสซีเมียโดยทั้งคู่นี้ จะมีโอกาสที่จะมีลูกเป็นของตนเองได้ด้วยหรือเปล่า เอาเป็นว่าถ้าหากว่ามีโอกาสที่จะมีลูกเป็นของตนเองนะคะ ลูกที่เกิดมาทุกคนก็จะมีโอกาสเป็นโรคธาลัสซีเมีย 100% ค่ะ แม่ก็ขอพูดถึงลูกที่จะเป็นธาลัสซีเมียเลยแล้วกันนะ แล้วเราจะป้องกันยังไงอะเพื่อที่จะไม่ให้ลูกเราเป็นธาลัสซีเมีย สิ่งหนึ่งที่ 100% เลย make sure มากๆเลยว่าคุณไม่เป็นลูกไม่เป็นธาลัสซีเมียแน่ๆเลย ก็คือ 1 ทำกิฟต์ทำพวกเด็กหลอดแก้ว ทำพวก IVF พวกกิฟต์ต่างๆเนี่ยค่ะ ซึ่งคุณหมอก็สามารถที่จะมาเช็คได้ก่อนนะคะว่าตัวอ่อนนั้นนะคะเป็นธาลัสซีเมียหรือเปล่า แล้วก็ค่อยฝังกลับเข้าไปใน โพรงมดลูกของคุณแม่ อันเนี้ยแน่นอน 100% เลยคือว่าไม่เป็นแน่ๆ แต่เหมาะกับอะไรคะ เหมาะกับสำหรับครอบครัวที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะดี มีการเงินที่จะ support และสามารถที่จะลุ้นได้หลายๆ ครั้งว่า เราจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ เพราะถึงแม้ว่าเมื่อผสมไข่ออกมาแล้วพบแล้วเอ้ยลูกตัวอ่อนเนี้ยไม่เป็นธาลัสซีเมียแน่ๆ เอาฝังกลับเข้าไปในโพรงมดลูกของแม่เพื่อให้รอตั้งครรภ์ แต่มันก็ไม่ได้การันตีอีกว่าเมื่อฝังกลับเข้าไปแล้วอ่ะแม่จะตั้งครรภ์หรือเปล่า มันก็จะเป็นเหมือนกับ process ของการทำเด็กหลอดแก้วเหมือนกัน อย่างแม่ก้อยแม่ก้อยก็เคยทำนะ เอาฝังกลับเข้าไปสุดท้ายแล้วแม่ก้อยก็ไม่ได้นะ ก็คือไม่ติดเขาก็เรียกว่าไม่ติด อย่างเงี้ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่จะต้องเกิดขึ้นว่าเราจะต้องทำหลาย ๆ ครั้งหรือเปล่า เนี่ยการเงินก็จะต้อง support ค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรเลย ถ้าเราจะลดความเสี่ยงเลยนะ ว่าเราจะไม่เสี่ยงใด ๆ เลยทั้งสิ้น ก็จะเป็นการทำในลักษณะนี้นะคะ จากภาพที่ผ่านมาที่แม่ก้อยได้อธิบายในเรื่องของ โอกาสที่จะเป็นธาลัสซีเมียเนาะ สมมุติว่าพ่อเป็นพาหะ แม่ก็เป็นพาหะ สองคนนี้แต่งงานกัน เมื่อตั้งครรภ์โอกาสที่ เด็กในท้องจะเป็นธาลัสซีเมียเนี่ยก็คือ 25% ใน 100% เนี่ยจะมีอยู่ 25% 25% 4 ครั้งรวมกันแล้วเป็น 100 เท่ากับเป็น 1 ต่อ 4 ใช่ไหม บางคนอาจจะเข้าใจผิด อันนี้แม่ก็ย้ำนิดนึง บางคนอาจจะมีการเข้าใจผิดได้ แม่ก็เลยอยากจะขอมาอธิบายให้ชัดเจนอยู่นิดนึงนะคะว่า ถ้าหากว่าสมมุติว่าพ่อพาหะแม่พาหะ แล้วตั้งท้องในครั้งแรก ตั้งท้องในครั้งแรกเลยนะ แล้วบังเอิญพบว่าไอ้ท้องในครั้งแรกเนี้ย ลูกเป็นธาลัสซีเมีย สุดท้ายจบลงที่ยุติการตั้งครรภ์ สู้ต่อไปยังอยากมีลูกอยู่ แต่มีเงินไม่พอ ฉะนั้นขอลองท้องใหม่แล้วก็ไปตรวจ อย่างที่แม่ก้อยอธิบายไปก่อนหน้านี้เนาะ ปรากฏท้องที่2 ท้องขึ้นมาอีก ทีนี้ตัวคุณแม่เนี่ย คิดว่า เฮ้ย ท้องแรกอะลูกเป็นธาลัสซีเมียแล้ว ท้องเนี้ย แปลว่าไม่เป็นละ เป็นได้สูงสุดคือพาหะ พาหะ แล้วก็เด็กปกติ ความคิดแบบนี้บอกเลย ผิด แอดแอด ผิด ผิด ผิดมากๆ โอกาสที่ในแต่ละท้องแล้วมีลูกเป็นธาลัสซีเมีย 1 ต่อ 4 ตามที่แม่ก้อยพูดเมื่อสักครู่นี้จะมีโอกาสอยู่ในทุกทุกท้องนะคะ ไม่ใช่บอกว่าท้องที่1 ลูกเป็นแล้ว ท้องที่2 ลูกไม่เป็น เพราะมันคือ 1 ต่อ 4 ไม่ใช่นะ อันนี้คือแปลโจทย์ผิดนะ แปลโจทย์ผิด ในทุกๆท้องมีโอกาสที่ลูกจะเป็นธาลัสซีเมีย 25% ก็คือ 1 ต่อ 4 ในทุกๆท้อง อันนี้ก็เลยอยากจะมาอธิบายให้เพื่อนๆฟังเอาไว้ แต่ถามว่าความลึกซึ้งของโรคธาลัสซีเมีย มีตัวแอลฟาเบต้าความรุนแรงของโรคอะไรอย่างเงี้ย แม่ก้อยไม่มีความรู้มากพอค่ะ แม่ก้อยมีความรู้ในเชิงของเป็นบุคคลประชาชนธรรมดาที่ไม่ใช่คุณหมอ แต่ก็พอที่จะรู้ได้ว่าเราควรที่จะวางแผนครอบครัวกันยังไงบ้าง สุดท้ายขอจบลงตามนี้เลยนะว่าถ้าคู่สมรสไหนแต่งงานแล้วอยากที่จะมีลูก ขอรณรงค์นะตรงนี้เลยนะคะว่าให้ไปตรวจสุขภาพกับทางโรงพยาบาลเพื่อขอเตรียมพร้อมในเรื่องของการมีลูก โรคเลือดเป็นโรคที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคู่สมรสในทุกๆคน ทุกโรงพยาบาลมีแพ็กเกจในเรื่องของการตรวจสุขภาพในเรื่องของการเตรียมตัวตั้งครรภ์เนาะแต่ในวันนี้แม่ก้อยคัดมาแต่เฉพาะในเรื่องของธาลัสซีเมียอย่างเดียว จบแล้วค่ะสำหรับคลิปวันนี้ในเรื่องของธาลัสซีเมียที่อยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ แล้ววันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ